พี่ต้า
ได้ยินพี่ยังเนี่ย
ได้ยินแล้วพี่ในโทรศัพท์มันไม่ได้ยินอ่ะพี่
หายแล้วน่าจะได้ยินแล้ว
อ๋อโอเคครับ ถ้ามันอยู่ติดกับบ้านนี่เลยพี่บ้านดูไว้เลยอ่ะ
ไปดูเดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆกัน อยาก
เดี๋ยวไปดูขยับไงขยับได้แต่ต้องใช้ไปก่อนเพราะว่าต้องรอคิว
โอเคครับ
mark หน่อยอยู่ตรงไหนวะ
ตรง หน้าตรงประมาณตรงนี้ครับพี่
ไม่เห็นนะ
ตรงที่ผม mark มันจะกึ่งกลางระหว่างดูไว้กับบ้าน S4 เลยครับ
เนี่ยหลังเนี้ยโคตรเฟี้ยว
ในหลังไหนครับ
นี่เลย ผมชอบมากนะ
เออหลังนี้เป็นหลังคาเมลอนเก่าใช่ไหมครับใช่ปะ
ใช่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 
เออเฟี้ยวนะหลังคาเมลอนเก่า
ผมว่ามันใกล้คุกแล้วก็ใกล้ส้มตรงนี้ส้มแต่ไม่รู้ส้มเขาฟาร์มกันหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ที่หลักๆคือใกล้เล้าหมู
อืม ของผมเลือกไม่ได้เนาะแต่แค่ย้ายโปรเกรสไอ้ย้ายเฉยๆได้
ขยับได้ขยับ
ขยับได้อ๋อแต่ถ้าอยากได้หลังนี้คือผมก็ต้องลงไปเล่นด้วย แต่ตอนนี้ก็คือลงไปไม่ทันแล้วอยู่ดีถูกต้องไหมครับ
ต้องใช่ต้อง3 เดือน ก็คือตอนนี้หลังนี้เป็นของ Diamond Head เนี่ยหลังข้างหน้าเราแต่ว่าจะขยับจะอะไรเดี๋ยวไปดูอีกทีนึง
โอเคครับ
อินจังครับคู่นี้ต้าเก็ต
เฮ้ยสวยนะ เนี่ยเหรอ
ใช่ครับอันนี้คือหลังเดิมผมเลยพี่
อ้าว
หลังเดิมครับไม่ได้ย้ายไม่ได้อะไรเลยครับ ก็เห็นเมื่อกี้ผมคุยกับนายกนายกบอกว่า ต้องถามพี่ต้าดูอะผมบอกว่าผมบอกพี่ต้าไปแล้วย้าย
ใหญ่แล้วไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ย้ายครับอันนี้หลังเดิมเลยพี่ <laughs> หลังเดิมเลย
หลังเดิมเองอยู่ยึกยือ
นี่อยู่ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย เนี่ย คือตรงนี้เลยพี่ต้า เนี่ยหลังเดิมเลย ไม่ได้ขยับไม่ได้อะไรเลย
จริงๆมันต้องตอนเราคุยมันจะอยู่ตรงไหน
เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าครับที่ผม นะ ข้างหน้า เนี่ยแล้วก็ซ้ายมือนะครับซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือพี่ตาเนี่ยตรงที่ผมมาเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
เนี่ยเหรอ
ข้างหน้าเนี่ยครับขึ้นไปอีกซ้ายมืออะพี่ นั่นน่ะซ้าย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 หนึ่งครับเนี่ยตรงนี้อ่ะตรงนี้เลยพี่เนี่ย
เออ
เนี่ยที่คุยวันนั้นที่ผมส่งโลมาที่บอกว่าจะย้ายให้เพราะตรงเนี้ยมันคือกึ่งกลางระหว่างบ้านเอฟกับบ้านดูไว้พี่เห็นไหม ถ้าเปิดแบบนั่นแหละนั่นแหละที่ผมเลือกไว้เพราะมันกึ่งกลางพอดี
ใช่
บ้านตรงโรงไอ้นั่นน่ะ
พี่เรียกมวยแป๊บ ฝั่งไหนนะฝั่งนี้ห
ฝั่งซ้ายครับพี่ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเพราะฝั่งนู้นมันติดถนนเนี่ยฝั่งนี้พี่
รือฝั่งนี้
เนี่ยตรงนี้เลยครับ
หันหน้าเข้าหารางเนี่ยเหรอ
อ่าใช่ครับใช่
ว่าไงพี่
ไม่ตอนหลังนี้ว่าพี่ว่าแจ้งตรงนี้ไปนะ
อืมไม่ใช่
ตรงนี้
ตอนคอร์ดสุดท้ายที่ผมเก็บอะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ที่เดี๋ยวพี่ไปดูแชทดิ
แล้วมันอยู่ที่เดิมเลยนั้นอ่ะ
อันนั้นคือที่เดิมครับ
มันต้องขยับออกมาตรงกึ่งกลางอ่ะ ในมุมเมื่อยตรงนี้วางได้ไหม
ฮะ
เนี่ยตรงนี้วางได้ไหม
ตรงนี้ถามว่าวางได้ไหมได้แต่ว่าเขาจะทำทันหรือเปล่า
ไม่ได้แข่งอย่างนั้นก็คือให้ไดมอนด์ใช้ไปก่อนเมื่อไหร่ก็ได้เขาว่างเมื่อไหร่แล้วทำได้ไหม
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุย
ต้องถาม ต้องถามตีด้วยเหรอ
ก่อนละกัน เดี๋ยวผมไปคุยกับร้านก่อน
ลองถามให้หน่อยว่าไอ้นานนานไม่นานไม่เกี่ยวได้หมดแต่ว่าพอ
ตรงนี้ใช่ไหม
ถ้าตรงนี้วางได้ไหมใช่
ใช่ครับใช่ครับตรงเนี้ยที่คุยไว้ว่าแล้วตรงนี้ก็คือทางแบบทางเข้าตรงเนี้ยแล้วนี้ก็คือบ้านครับตรงนี้เลยครับ หันหน้าออกไปทางนู้นนะครับ จริงๆบ้าน
เอาชี้ position ให้แน่นอนเผื่อเมื่อเขาไปแจ้ง
นะครับ เนี่ยครับได้
ขอตรงนั้นเมื่อมาดูเมื่อ
เหรอครับพี่ครับเนี่ยตรงเนี้ยครับอันนี้คืออันนี้คือทางหน้าบ้านเนี่ยครับเนี่ยปักตรงนี้เลยครับ
ครับผม
เนี่ยตรงนี้แล้วแต่เลยครับว่ามันเป็นเนินตรงไหนแค่ขอทางเข้าแค่จากตรงเนี้ยเข้าไปตรงเนี้ยครับที่ผม
แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าทางเซิร์ฟเวอร์เขาจะให้ตรงนี้หรือเปล่า
ทางเซิร์ฟเวอร์ก็คือหมายถึงว่า
เหมือนกับว่า บ้านอะ มันต้องเป็นเซิร์ฟเลือก ไม่ใช่หรอว่าจะตั้งตรงไหนบ้าง
อ๋อก็คือที่คุยกับพี่ต้าไว้ตอนนั้นก็คือบ้านผมอ่ะมันอยู่ติดกับบ้านตรงที่ตรงนู้น
อ๋อบ้านใหม่ก็เลยจะขยับ
แล้ว ใช่ใช่ครับแล้วก็คืออยู่ที่ผมว่าผมจะขยับไหมแต่ที่ผมคุยไปว่าขยับก็ได้แต่ผมก็จะขยับมาตรงกลางให้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ขยับ ออกมา อ่า
ตรงกลางระหว่างบ้านนี้ให้ประมาณนั้นเลยครับ
อ๋อ โอเค ได้เดี๋ยวผมคุยกับร้านอีกทีหนึ่ง
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคโอเค
โอเคครับ
ไปทัวร์หลังอื่นเดี๋ยว
ได้ครับขอบคุณครับ พี่ต้า มันเพิ่มบ้านมันทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะพี่ต้า
เพิ่มบ้านมา
หนึ่งสองสาม
สองหลังนะ
อ๋อเพิ่มมาแค่สองหลังเหรอ
เมื่อยไม่รีบก็ได้นะเมื่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกับเกตได้ไม่มีปัญหาหรอก
เดี๋ยว ผมลองคุยกับร้านดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่
ฮะ โอเคครับโอเค
ครับ
โหเห็นบ้านตรงไอ้ทะเลทรายนึกถึงบ้าน SMD ที่วัดเลย อยู่ตรงนั้นเลย <laughs> ไอ้บ้านโนมันนี่ตรงนั้นแล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่น่าจะเป็นบ้านตรงบ้านตรง คาเมลอนเก่าใช่ไหมกับบ้านหลังนี้แค่นั้นใช่ไหมครับที่เหลือก็เท่าที่เดิม
หลังใหญ่ก็จะมีใช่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 มีเพิ่มตรงข้างล่าง
หลังนี้ก็เฟี้ยวนะพี่ต้า ผมคิดว่ามันจะติดทะเลไงแต่มันไม่ติดนะ
เอาเหรอครับ
อืมหลังเนี้ยเฟี้ยว มันก็จะอยู่แบบกึ่งกลางระหว่างโรงพยาบาล
อ๋อเขาตัดไอ้นี่ออกได้เนี่ย เหล็กกั้น
เนี่ยผมว่า
เวลานี้ก็เฟี้ยวอยู่เนี่ยขึ้นสะพานได้เลย
ใช่ครับ ใช่แล้วก็ข้างหลังแบบว่า ชิลอะจะลงข้างล่างหรือจะอะไรเงี้ย มันไม่ได้ติดทะเลอะ มันจะถ้าเป็นบ้านของอาอากับฮิโรชิคือเขาจะอยู่ติดทะเลเลยนะ พี่ตาแล้วอันนี้ก็คือบ้านของผมอะเวล5ก็คือได้พร้อมกับที่เขาชิงบ้านเสร็จใช่ไหมครับ
ก็ตามที่โดบอกมันเป็นอย่างนั้นเลย แต่พี่จะบอกว่าเออถ้าอันไหนยังแบบยังไม่สะดวกอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็เอาลงในที่สะดวกมาก่อนเนี่ย
ครับ
เช่นไอ้สนงสไนยังไม่เห็นดีเห็นชอบหรือว่ายังคิดอยู่ก็ลงอันที่อันอื่นที่ไม่ใช่สไนมาก่อน
อืม แต่ถ้าไม่ลงพี่ตาก็ต้องหาอย่างอื่นมาทดแทนให้ผมนะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยก็ มันต้องหาอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่าสุดท้าย ที่ตอนแรกที่เล่นกันมันก็น้องๆมันก็อยากแบบอยากได้ตามที่ไอ้นั่นไงแต่ถ้าเปลี่ยนมาแล้วผมว่าก็อยากได้อะไรมาทดแทนได้อะพี่ที่มันแบบทดแทนกันได้อะ ถ้าไม่ใช่ฟนายอาจจะเป็นเมื่อก่อน
อ๋อ
มันมีอะไรอะวอลหรือ GPS อย่างที่โกคุยก็ได้นะพี่ GPS แบบ ยังไม่ตายอะครับหรือว่าอะไรก็ได้ผมเพราะผมเสนอไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันจะทดแทนได้ไง
ก็หลังนี้ก็สวยเลย หลังบ้านก็
อันนี้ของ S4 บ้านเก่าของ
เนี่ย
S4 พี่ นี่ก็
แต่อันนี้มันเป็นบ้านใหญ่แล้วใช่ไหม นี่คือบ้านใหญ่นะ
อ่าใช่ใช่ครับในบ้านใหญ่ตอนแรกเป็นบ้านเล็ก
ใช่ไหม
อืม ถ้าไม่มีฟาไนมันก็ แต่เราตั้งใจที่อยากได้ฟาไนไว้จริงๆนะ เพราะมันมาแบบเนี้ยแต่ถ้า พี่ต้าว่ามันโกงเหรอพี่ฟาไนอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันมีผลกับ gameplay หรือเปล่าไง
อืม
อาจจะแบบมีผลกับการเล่นของตำรวจมากขึ้นซึ่งตำรวจปกติก็ไม่ไหวอยู่แล้วตอนนี้จำนวนน้อยลงด้วย ต้องดูหลายๆอย่าง
อืมครับ
เอ๊ะอ๋ออันนี้ถูกแล้วอันนี้บ้านเวลาแข่งรถไม่น่าจะกระทบนะไอ้ขอบนี้ ถ้าชนขอบนี้จริงๆแม่งก็ตกแล้วป่าวะ
ใช่ครับ ผมมีกิจกรรมโดยน่าจะไม่ชนหรอครับ โหบ้านหลังเมื่อกี้นี้เหินเขาตรงไหนก็เข้าไป เข้าง่ายจัด อันนี้จะไปแข่งอีกละ
อันนี้บ้านเล็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้บ้านเล็กเป็นบ้านเก่าของไอ้ทิปเป้ นี่บ้านเล็ก
อันนี้ก็บ้านเล็กใช่ไหม
ใช่ครับบ้านโนมันนี่เก่า บ้านเล็ก โนมันนี่แล้วฟินเวอร์เขาลงมา ชิงกันเยอะไหมอ่ะพี่
ครบตอนนี้ทั้งเมืองลงครบทุกแก๊ง
เฟียวนะ
บ้านหลังนี้เอาออกไปแล้ว
หลังตรงอ๋อหลัง
บ้านโอเวอร์อ่ะ
อืม เอ้าทำไมมันอยู่ใกล้สอนอไปใช่ไหมครับ
มันอยู่ใกล้โซนอื่นมากเกินไปด้วย
อ๋อ
เดี๋ยวมันมีอันนี้อีกหลังหนึ่งไงมันใกล้กันเกิน
อ๋อใช่
อันนี้เป็น SMD ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
อันนี้มันก็จะวนละวนรอบบ่อเลย
อืมไอ้ข้างหน้าก็จะเป็นในบ้านมาฝักเก่า ก็ตรงนี้ อันนี้คือเพิ่มใหม่ใช่ไหมครับหลังนี้ คืออันเก่าผมไม่แน่ใจเลย อันนี้ผมก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจน่าจะบ้านไอศูนย์หรือเปล่า อันที่ไม่ลงก็จะมีโนมินีไดเอ็กไดมอนเฮด ไลลัก
อ๋อ อ้าวทำไมอ่ะ แล้วเด้งกินอะไร อ้าวเด้งกินอะไรอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นบอลเทน อันนี้บ้านใหม่เพิ่มขึ้นมา
อืมอันนี้บ้านเล็กเหมือนกัน
ใช่
บ้านใหม่
ไอ้สองหลังนี้เป็นบ้านสำหรับแก๊งที่ชอบทำเห็ด
สองหลังขอฟาร์มเห็ด ทำเห็ด
อันนี้ก็จะบ้านไดเอ็ก อันนี้บ้านใหญ่เพิ่มขึ้นมา
ข้างหน้าคือบ้านใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ทางนี้เลยอยู่ใกล้ปั๊ม
โหตรงนี้เฟี้ยวนะ
จุดไฟแล้วก็ตรงเนี้ยโดดแบบสนุกสนานเลยสำหรับคนที่โดดเป็นนะ
อ่าใช่เยืออ่าใช่ครับ
ยื้อเข้าบ้านยื้อเข้าบ้านยื้อเข้าบ้านไฟอุโมงค์ค่ายทหารมีหมด
อืมอันนี้เฟี้ยวอยู่แล้วก็ เล่นรอบนอก
แล้วขึ้นเขานี้เขาดีจีอะไรได้หมดอย่างนี้ สำหรับแก๊งที่คิดว่าแบบไฟอุโมงค์ค่ายทหารชนะแน่นอนก็มาเอานี่ได้เลย อันนี้หลังเดิมฮิโรชิ
อืม หลัง อ๋อฮิโรชิยังอยู่หลังเดิม ไอ้ทางฮิโรชิเขาโดนจิ้มเหรอครับ พวกฮิโรชิพวกเทียอ๋อ
ฮิโรชิโดนจิ้ม ฮิโรชิเทียโดนจิ้ม SMD โดนจิ้ม โดนจิ้มตั้งแต่ตอนที่เขาคนที่จิ้มเขาน่าจะคิดว่าแบบเขาไม่เล่นไง
อืม
แต่ก็ไม่แปลกทุกวันนี้เราก็ยังไม่ผมก็ไม่ชัวร์นะว่าแล้วฮิโรชิเทียเขาจะมากันหรือเปล่า SMD น่าจะกันแต่ว่าหมายถึงมาเล่นต่อหรือเปล่าเนี่ย
อืมครับ
เพราะเขาก็ยังไม่ได้มาปลดแบบมาเขาเรียกว่าอะไร ไอเนี่ยไอพักสล็อตแก๊งอะเพราะเราก็ไม่ได้ใส่เขาไปใน airdrop นะ
อ๋อครับ โอเคครับพี่งั้นก็เรื่องบ้านเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวผมก็รอได้ครับพี่
ลองดูอีกทีนึง คือตอนนี้เขาคิดว่าเราอะจะปรับ เอ้ยเราจะปรับให้ผู้เล่นอะไรอย่างนี้
อ๋อครับเข้าใจครับ
แต่ว่ามันไม่ใช่จริงๆพี่อะเป็นคนไปขอแล้วมันเห็นว่าขยับให้หน่อยได้ไหม
อ่าใช่ครับ
นั่นแหละประมาณนั้น
โอเคได้ครับพี่ต้าเดี๋ยวผมไปฟ้องก่อนขอบคุณครับครับครับ
ครับครับได้ครับได้ครับได้ครับ